สวัสดีครับ เมื่อคืน ผมได้มีโอกาสดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง เป็นภาพยนตร์ออสการ์เรื่อง หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เป็นเรื่องของทหารสองคนที่บุกเข้าไปใน แดนสงครามของข้าศึก ทั้งเรื่องเต็มไปด้วยการรบราฆ่าฟัน มีการแทง มีการยิง มีเลือดไหลนอง มีนก มีซากศพของทหารที่เข้าไปสู้รบจนถึงความตายในสงครามโลกนั้น คุณทราบไหมครับ เมื่อผม กลับไปนอนคืนนั้นหลังจากที่ผมดูภาพยนตร์เรื่องนี้อะไรเกิดขึ้น ผมนอนไม่หลับ ผมทุกข์ใจ ผมกระสับกระส่าย ผมตื่นอย่างน้อย สามสี่ รอบ ทำไมครับ เพราะสิ่งที่ผมดู สิ่งที่ผมได้ยิน สิ่งที่ผมเห็นในหนังนั้น เป็นเรื่องราวแห่งความตาย เป็นเรื่องราวแห่ง วิบัติ เป็นเรื่องราวของการฆ่าฟัน จุดประสงค์แห่งชีวิตจุดประกาย ในตอนนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราได้ยินสิ่งที่เราได้รับเข้ามาหัวข้อคือรักษาใจในโควิด รักษาใจในโควิดหมายความว่าไงครับ ในขณะที่เราเจอโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นโรคร้ายที่มนุษย์ไม่สามารถเอาชนะได้ ความตายมาเคาะประตู ข้างหน้าเรา เรารู้สึกกลัว เราต้องอยู่ห่างจากกัน เราต้องทำ social distancing เรามีหลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งเราไม่เคยพบ ไม่เคยเห็นมาก่อน เรารู้สึกอึดอัด เรารู้สึกไม่สบายใจ จิตใจเราก็เป็นทุกข์ เราดูข่าวตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมื่อรัฐบาลประกาศให้ปิดหลายๆส่วน การตกงาน การเพิ่มขึ้นของบรรดาความยากลำบาก คนหลายๆคนที่ไม่มีที่อาศัย ไม่มีที่ทำกิน เห็นถึงชาวบ้านเดือดร้อน เห็นความวุ่นวายของการขอ ห้าพัน บาทแล้วไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นครับ ใจของเราหงุดหงิด ใจของเราไม่สบายใจ ใจของเราเป็นทุกข์ โดยไม่มีเหตุ เพราะเราเราบริโภคข่าวสารต่างๆเหล่านี้ในด้านลบในด้านร้าย และตัวเราเองก็อยู่โดดเดี่ยวอยู่ลำพัง สิ่งที่เราเคยทำเราก็ไม่ได้ทำ สิ่งที่เราเคยไปเราก็ไม่ได้ไป สิ่งที่เราเคยชินเราก็ไม่สามารถทำอีกต่อไปได้ ไม่ว่าจะร้านอาหาร ซุปเปอร์มาร์เก็ต หรือไปสังสรรค์ ไปปาร์ตี้ต่างๆ นี่แหละครับ ใจของเราเองก็กระทบไปด้วย ดังนั้นในพระคัมภีร์พระคัมภีร์ไบเบิลนะครับซึ่งผมอยากจะอ่านให้ท่านทั้งหลายฟังจากหนังสือสุภาษิตบทที่สี่ ข้อยี่สิบสามมีเคล็ดลับมาบอกมีเคล็ดลับมาสอน พระคำของพระเจ้าบอกว่าจงรักษาใจของเจ้าไว้ด้วยสุดความเพียรพยายามเพราะผล งานเพราะผลการแห่งกิจกรรมแห่งกิจต่างๆในชีวิตก็เกิดจากจิตใจหนังสือสุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบสามพระคัมภีร์ตอนนี้เขียนมานานพระคัมภีร์ตอนนี้บอกเราว่าไงครับ ผลงานต่างๆในชีวิตเกิดจากใจดังนั้นเราต้องรักษาใจคำว่าจงขึ้นครั้งแรกเลยแปลว่าอะไรครับเป็นคำสั่งไม่ใช่เป็นคำไม่ใช่เป็นคำเสนอแนะไม่ใช่เป็นไม่เป็นเป็นข้อเสนอบางอย่างแต่เหมือนกับพระคัมภีร์รู้ว่าใจของเราเนี่ย ถ้าเราไม่รักษา ใจของเราก็ จะรับไปสิ่งที่เลวร้ายสิ่งที่ไม่ดีเราจะเจอแต่ผู้คนที่วุ่นวายเมื่อวานผมไปวิ่งผมเจอแท็กซี่ที่ก่นด่าผมเจอคู่รักที่ทะเลาะกันแต่ผมพยายามที่จะมองดอกไม้ผมจะมาพยายามมองที่ที่สวยงามที่สดใสทำไมครับผมรู้ไม่งั้นเดี๋ยวผมวิ่งกลับมาถึงบ้าน ผมจะเอาสิ่งที่ไม่ดีเห็นแท็กซี่ทะเลาะกันเห็นคู่รักทะเลาะกันเห็นคนก่นด่ากันกลับไปด้วย ฉันใดก็ฉันนั้น จุดประสงค์แห่งชีวิตจุดประกายเราต้องการ บอกท่านถึงชีวิตดี ชีวิตรอบคอบชีวิตที่เอาชนะอุปสรรค มีคนเล่าตรงนี้บอกว่า เรือนั้น ไม่ได้จมลง จากน้ำที่อยู่ภายนอก ตราบใดที่เรือยังสามารถแล่นได้บนน้ำที่อยู่ภายนอกไม่มีปัญหาแต่เมื่อไหร่ก็ตามน้ำที่อยู่ภายนอกนั้นมีพายุใหญ่เกิดขึ้นมาแล้วน้ำนั้น กระเซ็นซัดเข้ามาในเรือเมื่อน้ำเข้ามาในเรือเมื่อไหร่ เรือก็จะเริ่มจมเริ่มจมเริ่มจม ถ้าเปรียบเรือเหมือนจิตใจของเราก็จะเป็นแบบนั้น ฉันใด ก็ตามที่เราแล่นไปในกระแสแห่งโลกนี้กระแสแห่งโควิดตราบใดที่มันอยู่ภายนอกเรือของเราเราแล่นได้เมื่อไหร่ที่คุณนำข่าวร้ายของโควิดปัญหาต่างๆเข้ามาในใจโดยการที่ไม่รักษาใจรักษาเรือของเรามันจะจมลงจมลงจมลงคริสตจักรของเราต้องการที่จะสนับสนุนท่านคริสตจักรของเราต้องการที่จะช่วยเหลือท่านคริสตจักรของเราต้องการที่จะแบ่งปันความรักให้กับท่านโดยการรักษาใจ ขอให้คริสตจักรของพระคริสต์ทั่วประเทศได้ เปิดต้อนรับท่านในเวลาที่โรคโควิด สิบเก้า นี้หายไปคริสตจักรของเราที่สมประสงค์ตรงข้ามพันทิพย์พลาซ่าตรงข้ามพันทิพย์พลาซ่าต้องการที่จะเปิดต้อนรับท่านต้องการที่จะชักชวนท่านต้องการที่จะหนุนใจท่านให้สามารถรักษาใจได้ในเวลาแบบนี้ทำไมครับเพราะว่ากิจการต่างๆในชีวิตนั้นล้วนแล้วเกิดมาจากจิตใจของเราทั้งสิ้น ขอพระเจ้าอวยพระพรท่าน ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับท่าน ขอให้จิตใจของท่านสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างพ้นไปได้อย่างดีในเวลาเช่นนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ จากผมวิรกิจโชตินุกูล คริสตจักรของพระคริสต์สมประสงค์สี่ครับ